I know that it's a secret and that I gotta keep it, but I want the lights on, yeah, I want the lights on.
สวัสดีครับ ผม NickGamer Tv ครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Minecraft ภาคใหม่ ศูนย์จุดห้าจุดสาม นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูภายในตัวเกมกันเลยเฮ้ย อ้าวสร้างโลกใหม่เลย ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะลบเซิร์ฟออกได้ อ่าครับ เมื่อเราเข้ามา ภายในเซิร์ฟนะครับ ก็เพื่อนผมเพื่อนผมนะครับเขาบอกว่ามีระบบ redstone เพิ่มเข้ามาใหม่ครับไม่ครับเออ มันอัปเดตระบบนะครับ เออ อันไหนวะ ไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกมาอย่างนั้นนะครับของทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับ คุณเห็นไหมไอ้ที่เพื่อนผมบอกอะไรระบบ redstone มันอัปเดตนะครับ ก็ส่วนใครที่อยากดาวน์โหลดนะครับ ลิ้งค์ดาวโหลดก็จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ อ่า อ่า ลิ้งค์ดาวโหลดก็จะอยู่ใต้คลิปนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ